กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูผมเจกกวนอูครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดอัยยิการามครับผมธัญญะครับ อ่ามีโอกาสได้มาทำงานทางธัญญะนะครับก็จะพาเพื่อนๆกราบพระนะครับที่นี่นะครับอ่ามีปู่ มุจลินนาคราชด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมากราบปู่มุจลินนาคราชด้วยกันนะครับแต่ก่อนอื่นใดนะครับเราไปกราบพระในโบสถ์ด้วยกันก่อนครับไปด้วยกันครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอัยยิการามนะครับผมจะพาเพื่อนไปกราบหลวงพ่อโตปางป่าเลไลนะครับผมทางด้านนี้เลยนะครับ พระองค์นี้คือหลวงพ่อเงินนะครับวัดอัยยิการามนะครับเรามากราบขอพรพระด้วยกันครับผมสาธุสาธุสาธุขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจ็กกวนอูทุกคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดเงินทองมั่งมีไหลมาเทมาครับให้สุขภาพ แข็งแรงเฮงๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในมณฑปกันนะครับผม วันนี้ก็ร้อนๆหน่อยนะครับได้ออกมาทำงานทางปทุมนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเที่ยวนะครับอาจจะมีถ่ายอาหารแถวนี้นะครับว่าเพื่อนๆเขาทางนี้เขากินอะไรกันนะครับทางนี้มีอะไรขายนะครับน่ากินน่ากินขายนะครับเดี๋ยวเราไปกราบพระด้วยกันกันครับเดี๋ยวเราไปกราบปู่มุจลินนาคราชด้วยกันครับแล้วก็ไปลอด ท้อง องค์ปู่มุจลินนาคราชด้วยกันครับผมสะเดาะเคราะห์ นี่คือทางเข้านะครับซุ้มหน้าวัดนะครับซุ้มประตูหน้าวัดนะครับทางด้านซ้ายมือของเรานะครับเป็นจุดกราบพระนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบด้านในกันครับ เก็บวล็อกบรรยากาศ รอบๆวัดมาฝากเพื่อนๆนะครับตรงนี้มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็มี พระปางป่าเลไลนะครับผมอยู่ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านหลังพระป่าเลไลก็จะมีองค์ปู่มุจลินนาคราชนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอดท้องกันนะครับทางด้านนี้ เข้ามาทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นโบสถ์แล้วก็เป็นอ่ามณฑปนะครับที่จุดกราบพระนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในนี้กันครับ เข้ามาบริเวณด้านในจุดกราบพระของวัดไอยิการามแล้วนะครับผมอ่าตรงนี้เป็นจุดทำบุญสังฆทานนะครับ พรมน้ำมนต์นะครับ อ่าด้านหน้านะครับด้านหน้า บริเวณด้านหน้านะครับ มีพระองค์นี้อยู่นะครับ เตะตามากๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกราบพระด้านในศาลากันครับ เราบูชาธูปเทียนที่วัดนะครับแล้วเรามาจุดนั่งกราบกันตรงนี้นะครับด้านนอกนะครับ และเดี๋ยวเข้าไปปิดทองด้านในแต่เดี๋ยวเจกจะพาเข้าไปด้านในนะครับเดี๋ยวเราค่อยไหว้ด้านในขอพรด้านในกันนะครับ อ่าพระองค์นี้คือพระที่เจกไปถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับคือหลวงพ่อเงินนะครับเราไม่ได้เข้าไปนะครับเราจะเข้าไปในนี้นะครับ นี่ โอ้องค์นี้คือหลวงพ่ออู่ทองนะครับผม อ่าแล้วก็มีพระพุทธชินราชนะครับมีพระหน้าปกนะครับ โอ้ใครผ่านมาทางนี้นะครับเรียนเชิญนะครับแวะมาทำบุญวัดอัยยิการามได้นะครับผม วัดสวยทีเดียวนะครับมีจุดทำบุญมากมายทีเดียวนะครับ เก็บภาพบรรยากาศในศาลามาฝากเพื่อนๆนะครับก่อนเราจะไปขอพรพระด้วยกันนะครับ พระนาคปกองค์นี้เหมือนองค์ที่อยู่ในบ้านผมเลยใช่ไหมครับ เหมือนเปียบเลยล่ะครับ ผมอยู่ในมณฑปนะครับ วัดอัยยิการามนะครับธัญญะนะครับผม พาลูกพาหลานมาแวะกราบพระที่นี่ได้นะครับแวะมาทำบุญกันนะครับเพื่อนๆ อ่ะมาเพื่อนๆเมื่อเราพร้อมเพรียงกันแล้วนะครับเรามาตั้งใจนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพรพระด้วยกันนะครับหลวงพ่ออู่ทองนะครับวัดอัยยิการามนะครับคลองเกล้า นะครับ สาธุสาธุสาธุขอข้าพเจ้าและแฟนรายการช่องอาเจก เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูทุกๆคนทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดเงินทองมั่งมีไหลมาเทมานะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับผม อ่าไปกันต่อนะครับจุดต่อไปเราจะไปกราบ อ่า ปู่มุจลินนาคราชนะครับแล้วก็ไปลอดท้องเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์กันนะครับอ่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก อีกนิดนึงนะครับ ไปกันนะเพื่อนๆนะ ไปกันครับ บริเวณจุดที่เราจะไปนะครับเป็นจุดที่ยืนอยู่ด้านหลังพระป่าเลไลนะครับเป็นองค์ปู่มุจลินนาคราชนะครับมีพญานาคอยู่สองสามองค์นะครับแล้วก็มีจุดให้ลอดท้องพญานาคนะครับเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ ก่อนจะไปเราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันก่อนครับผมเสริมสิริมงคล อ่านี่คือภาพบรรยากาศในโบสถ์นะครับมีคนนั่งสมาธิอยู่ผมจะไม่ใช้เสียงเยอะนะครับผม ไปกันนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆเข้าไปในโบสถ์มาแล้วนะครับมีคนนั่งสวดมนต์อยู่เราใช้เสียงไม่ได้นะครับเราก็ อธิษฐานในใจเอานะครับไปเดี๋ยวเราไป ลอดท้องปู่มุจลินนาคราชกันครับผม เข้ามาตรงส่วนนี้ก็เจอเลยนะครับองค์แรกนี่นะครับ พญาจะเป็นพญานาคราชนะครับผมไม่รู้ว่าองค์นี้ชื่ออะไรนะครับผมไม่ได้มาสายนี้แต่องค์นี้นะครับชื่อ ปู่มุจลินนาคราชนะครับพอเขาแปะป้ายไว้นะครับผม ตรงเนี้ยองค์เนี้ยนะครับเป็นจุดลอดท้องนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับท้อง เห็นท้ององค์ปู่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ลอดท้องกันนะครับ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับ อ่าทำไว้ได้สวยงามมากทีเดียวนะครับวัดอัยยิการามนะครับธัญญะคลองเก้านะครับผม อ่าแล้วก็ตรงนี้มีหนึ่งองค์นะครับ อ่าทางด้านนี้มีหนึ่งองค์ อีกหนึ่งองค์นะครับแล้วก็มีพระแก้วมรกตนะครับที่เป็น อ่านาคปกนะครับ นะครับองค์นี้ก็อีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เป็นองค์ผู้หญิงนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆผมอยู่ตรงนี้นะครับหน้าปู่เลยนะครับหน้าปู่มุจลินนาคราชเลยนะครับตรงนี้นะครับ ไปกันนะครับเพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ลอดท้องนะครับลอดท้ององค์ปู่มุจลินนะครับทางด้านนี้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆจุดที่เราจะเข้าไปลอดนะครับเป็นจุดด้านข้างทางซ้ายนะครับทางซ้ายที่ทางวัดได้เอาป้ายมาติดไว้นะครับ นี่นะครับ ทางด้านหน้ามีจุดให้ ท่องคาถานะครับบูชาปู่มุจลินนะครับ ทางนี้เป็นทางเข้านะครับผมนี่มีป้ายบอกอยู่อย่างนี้นะครับเราก็เข้ากันเลยครับลอดลอดกันเลยนะครับ ลอดท้องพญานาคกันครับผมสามรอบนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้วรอบแรกนะครับ อุ้ยทำไว้ได้สวยงามมากทีเดียวนะครับองค์ปู่นะครับ ทำไว้ได้สวยเลยนะครับนี่คือบรรยากาศภายในถ้ำนะครับเดินลอดนะครับ เข้ามาเดินลอดกันครับ เป็นการสะเดาะเคราะห์นะครับเพื่อนๆอ่านี่จะเดินรอบเล็กรอบใหญ่ก็ได้นะครับถ้ารอบเล็กก็ออกทางนี้เลยนะครับถ้ารอบใหญ่แล้วก็เอียงซ้ายไปได้อีกนะครับนี่ ทางด้านนี้นะครับนี่ เอียงมานะครับเอียงมาเอียงมาเดี๋ยวเราไปออกทางนู้นก็ได้นะครับทางด้านข้างมีศาลตายายอยู่นะครับ อ่าเราก็แวะเข้าไปไหว้ศาลตายายด้วยเลยแล้วกันนะครับ นี่ทางด้านนี้ก็มีศาลตายายนะครับนี่ทางด้านนี้ ด้านหลังองค์ปู่มุจลินนาคราชนะครับ อ่ารอบแรกของเรานะครับเดี๋ยวเราออกทางนี้เลยโล่งๆนะครับโล่งๆรอบใหญ่เลยของเราเล่นรอบใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ นะ นี่นะครับเราออกมาทางนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าทางนู้นครับผม นี่เรามาเข้าทางนี้ครับ ก็วนมาตรงจุดเดิมของเรานะครับ ที่เราเข้าไปนะครับ ทางด้านนี้นะครับ อ่าหันหน้าเข้าองค์พระอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ เราก็ลอดเข้าไปครับ ให้ครบครับผมอีกสองรอบนะครับ รอบใหญ่ไปรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวรอบนี้รอบเล็กแล้วกัน อ่าสามรอบแล้วนะครับ เจกก็ถ่ายให้ดูเท่านี้นะครับ ตัดตอนไปเลยนะครับ รวบรัด นะครับ แหมงามสวยงามจริงๆนะครับ พาลูกพาหลานแวะมาทำบุญได้นะครับ ที่วัดอัยยิการามนะครับธัญญะคลองเก้านะครับ ผมหลวงพ่อองค์นี้คือหลวงพ่ออู่ทองจำลองนะครับ สำหรับคลิปนี้เจกพามาเที่ยววัดอัยยิการามก็คงต้องจบลงไปเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้เจกเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม